เฮ้ย เอาเงินอันนี้ไปทำอะไรดี เฮ้ยนั่นตู้ ATM นี่หว่า ฝากเงินดีกว่า ATM เอาไปเลย โอเค แล้วก็เงิน
กรุณากรอกหมายเลขค่ะ 184332
โอเค หลายวันต่อมา ทำเงินดีกว่า ตี
กรุณากรอกหมายเลขและจำนวนเงินที่ต้องการค่ะ 1453323 เงินในบัญชีของคุณไม่เพียงพอค่ะ กรุณากรอกหมายเลขใหม่ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเคยฝากไปนะ เฮ้ย ตู้โกงหรือเปล่าเนี่ย 191
เฮ้ย ใครโทรมา ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ คุณตำรวจ มีตู้หนึ่งโกงครับ
จริงเหรอครับ เดี๋ยวจะไปช่วยจับเจ้าของตู้นะครับ โอเคครับ
โอเค
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไม่ต้องเปลี่ยนชุดดีกว่า
อุ๊ย อุ๊ย ใช่คนนี้หรือเปล่าครับที่มาแจ้ง
ใช่ครับ
อู้ ตู้ ATM Money Bank แล้วแต่เจ้าของตู้มันเนี่ย เฮ้ย นั่นมันลูกเจ้าของตู้นี่ เดี๋ยวดีกว่า เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย คนนั้นน่ะ คุ้นๆ น่ะ เฮ้ย คุณครับ คุณโดนจับครับ ข้อหาหลอกลวงผู้อื่น
ผมไม่นะครับ
นี่แน่ นี่แน่ และในที่สุดตำรวจก็จับคนร้ายได้